เก้าสิบสอง วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้วราพรจะพาพี่น้องมา <laughs> ย่างปลาซิวพี่น้องมาหมกปลาซิวกัน ปลาซิวกับวราพรพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ ไม้ขีดไฟมันชื้น มันก็เลยบ่ค่อยติด อ่ะติดแล้ว จะลองดังแบบนี้ลองเบิ่งมันจะเป็นจั่งใด มันติดบ่นะ มันติดมันก่อนนั่นบ่ หาจั่งใดกะ ข้างบ้าน อย่าฮ้องมาด่ากันแล้วกัน เพราะว่าปีหนึ่งก็จะเฮ็ดบาร์บีคิวเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเฮ็ดแล้ว ควันมาแล้วนี่ ติดบ่นี่ บ่บ่เป็นตาติดเลย บ่เป็นตาติดเลยจ้ะ ใส่ไหมเอาใส่ไหม ติดบ่ บ่เห็นอิหยังเลย มันแฮ่งดังยากอยู่เฮ้ย เอาในเอา ใส่ไม้ขีดไฟไปสามอัน เริ่มมีหวังแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเป่าเป่าเป่า เห็นบ่แดงขึ้นมาจักหน่อยแล้ว <laughs> มีหวังแล้วมีหวังแล้ว ไปไปที่นี่ไปไปหาตัดใบตองกันจ้า ปล่อยมันไว้นี่ก่อน ก็มีน้องแมวน้องสิงโตอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะมาแล้วสิงโต ไปไปตัดใบตองพี่น้องมีใบตองอยู่ตรงนี้ เอามาตัดใบตองกันจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเวลาพรไปตัดใบตองกันเด้อ เอาเอาที่แบบ ตามมีตามเกิดเด้อจ้า อันไหนใช้ได้เอาไปเลย ตัดใบอ่อนมันไปใช้ก่อน เดี๋ยวเก็บเอาใบหอมไปใส่ จักหน่อยกัน ให้มันมีกลิ่นหอม ได้แล้วเท่านี้คือสิพออยู่ดอกเนาะ เก็บผักอีตู่ไปใส่ด้วย ผักอีตู่ <laughs> ผักอีตู่ <coughs> โอ้มืดแน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ อุปกรณ์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ปลาซิวก็มีและจ้ะนี่นี่นี่ปลาซิวเอามาหมกปลาซิวกันจ้ะ ปลาซิวนี่จ้า ใส่ถุงมือเลยนะ ใส่อะไรมั่งนี่ก็มี ใบมะกรูดนี่แหละใส่ลงไปโลด ตะไคร้ก็มี ส่วนอันนี้สิเอาไปย่างตำตำแก้วจ้ะพี่น้องนี่ สิไปย่างค่ะ แล้วก็สิไปย่าง ใส่ผงปรุงรสลงไป อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ ใส่เกลือจ้ะ คนขยำให้มันเข้ากันซื่อๆเนาะ นี่ จ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นเลยจ้ะ อันบ่มีบักพริกโดดใส่ก็บ่ต้องใส่ เดี๋ยวฝรั่งสิกินนำบ่ได้ ใบหอมโอ้ยเหี่ยเหี่ยเหี่ย <laughs> เหี่ยผักอีตู่ ปุ่นแหมครบสดแหมเอ้ยครบสดเลยจ้ะ หอมผักอีตู่แบบว่าหมกปลาซิวบ้านๆนะเนี่ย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  อืมหอมหอมหอม ถาดใบตองก็เตรียมไว้แล้ว พี่น้องเอ้ย มีครบชุดจ้า ใส่ลงไปนะ โอ้ย ว่ามันสิหน่อยๆ มันใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ เอามาใส่ตรงนี้ด้วย มันจะได้หอมนะเนี่ย มีครบแล้วเนี่ย นึกว่าสิเป็นห่อน้อยๆ มันสิแม่นบ่นี่ นี่เป็นห่อบักใหญ่ปุปุปุเลยนี่ มันสิปิดได้บ่นี่ นั่นแหละ ปิดได้อยู่ ปิดได้อยู่ นี่จ้ะ ปิดได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้า ตามมีตามเกิดนะคะ นั่นแหละปิดได้อยู่จ้ะเนี่ย ปิดได้อยู่ ปิดได้อยู่จ้ะ ก็ว่าจะเอาปิ้งเนาะ ที่นี่เขาก็เอาไปปิ้งเลย สิอะไรลงไป ห่อเสร็จแล้ว <laughs> ทีนี้ก็ไปย่างเลยครับพี่น้อง ไฟก็ติดพอดีเลยจ้ะ สูงไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันลงจังหน่อย ทีนี้ก็ล้อเบิง มีมีมีหมากลิ้นฟ้าด้วย หมากลิ้นฟ้าก็มีจ้ะ เฮ็ดไปเขาสิบ่ด่าเขาตัว ฝรั่งมันสิด่าบัดนี้นะพี่น้อง <laughs> ฝรั่งข้างบ้านมันสิด่าวราพรบัดนี้นะ มันสิได้กินใหม่ ได้กินเผาพริกเผาเกลือ อ้าฮ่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 า วะละ อืม <laughs> ได้แล้ว <laughs> ก็รอเบิ่งเนาะ หมกปลาซิวว่าซั่นว่าเอ้ย ใกล้สุกแล้วค่ะ กีหมักลิ้นฟ้า หมักเพกา ว่าซั่นว่า สุกแล้วเนาะเนาะเพราะว่าแต่กิน กินดิบไปกินได้นี่แซ่บ ตอนนี้ยังไม่สุก นี่ไว้ก่อน อืมหอมหอม วราพรคิดว่ามันคงจะสุกแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราออกกันเลยเนาะจ้า มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาเปิดเบิงพร้อมกัน <laughs> มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเปิดเบิงพร้อมกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยใส่ตรงนี้เนาะ จะ เปิดดูเลยว่าอุ้ยหอมหอม ว่ามันสุกไหม ว่ามันสุกนี่คือสิตลกแท้ <laughs> สุกดิกะ คือแบบว่า ทำทำทำ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ หอมมาก โอ้ยหมกปลาซิวครั้งแรก ในชีวิตที่ฝรั่งเศส แบบ แบบใส่ไฟคือหมกปลาซิวแบบ หมกใส่ไฟพี่น้องเบิ่งแหน่จ้าเบิ่งซอยแหน่เป็นตากินบ่เหียซะละ เป็นตากินบ่จ้าอืมหอมหอม เอ้ยชิมชิมชิมขอชิมเลยนะ ชิมกัน อืม ไอ ใช้มือนี่แหละอืม คือบ้านเฮานี่แหละเอ้า ไอ อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวก็มี <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวกิม ข้าวเหนียวกิมจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ซะนะจ้ะ อุ้ยน้องแมงวัน ตายแล้วมีผักอีตู่ใส่ด้วยนี่แหละมันแบบเลิศมากเลยค่ะ เลิศหรูมากเลยอืม อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ อืมแบบนี้ นะนะเดี๋ยวจัดใส่จานจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งเด้อบาดนี่ให้เต็มสูตรเลยเด้อมีข้าวเหนียว หมกปลาซิว เอาใส่แบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันที่อันที่มันใหม่เนี่ยเอาออกจักหน่อย อืม นี่ค่ะ ค่ะ หมกปลาซิวค่ะ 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 หอมหอมหอมผักอีตู่ค่ะ น้ำพริกค่ะ จ้า หมักเพกาค่ะ หมักลิ้นฟ้าค่ะ น่ากินบ่จ๊ะ ข้าวบ้านๆ ก็เป็นอันว่ามื้อนี้ภารกิจมื้อนี้ภารกิจหมกปลาซิวมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วราพรด้วยเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ดูแลกันสุภสุขภาพกันดีๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ กองข้าวมันบัง สวัสดีค่ะ กองข้าวมันบังปลาซิวไฮไลท์ บ๊ายบาย หมกปลาซิวยั่วๆ น้ำพริกค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มีข้าวเหนียวพร้อมเด้พี่น้อง